สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย The Medium part สองกันค่ะต้องขอบคุณคนที่ติดตามหรือดูอยู่ตอนนี้ช่วยกดแชร์กด sub กด
Or so I thought. We're closed. There's another funeral home across town.
ไลค์ให้นีน่าด้วยนะ คะขอบคุณ ค่ะ
I can give you the number. I...
ฉันให้เบอร์คุณได้นะคะ
Marianne.
เม รี่แอน
Who is this?
นั่นใครอ่ะ
You don't know me, Marianne,
คุณไม่รู้จักผม เมรี่แอนแต่ผมรู้จัก
but I know you.
Look,
คุณ เฮ้ย
if this is a joke.
ฟังนะ นี่มันไม่ตลกเลย
Uh...
อ่ะ
You need to listen to me, Marianne.
คุณต้อง ฟังผม เมรี่แอน
Okay, I- I'm hanging up.
โอเค ฉันจะวาง แล้ว
I know what you are.
ผมรู้ว่าคุณเป็นอะไร
What?
อะไร นะ นั่นใครอ่ะ
Who is this?
My name is Thomas.
ผมชื่อโทมัส
I need your
ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ
Uh-huh. <laughs> Listen, if that's all you've got, I'm...
ฟังนะ ถ้า ทั้งหมดนั่น
Uh,
No, there's more. I can give you the answers you've been looking for your whole life.
ไม่ยัง มีอีก ผมให้คำตอบคุณ ได้ที่คุณตามหามาทั้งชีวิต แต่ คุณต้องเชื่อผม
I need you to trust me.
Trust you.
เชื่อ คุณ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำ
I don't even know you.
All starts
ทุกอย่างเริ่มที่สาว น้อย
with a dead girl.
ที่ตาย
What did you say?
นั่นคุณพูดอะไรอ่ะ
The Neva Resort.
เซอร์นิ ว่ารีสอร์ทมาหาผมที่นั่นขอร้อง
Find me there. Please. The light, it's almost gone.
แสงกำลังจะหมดแล้ว
It's not dark yet, but it's getting there.
มันยังไม่มืดแต่อีกไม่ นาน
You're the only one who can stop it.
มีแต่คุณเท่านั้นที่ หยุดมันได้
You're my only chance.
คุณคือโอกาสเดียวของผมเฮ้ย
Hello?
เดี๋ยว
Hello?
คือเราเพิ่งเข้าใจนะคะ ว่าเมรี่เอียนสามารถมองเห็นอีกโลกหนึ่งได้ และตอนนี้ก็มีคนอยากให้ช่วย คือ คือหลายคนลองดูชื่อของเรื่องนะคะ Medium มีสองสีนะ คือมีทั้งอนาคตของเราแล้วก็อีกโลกหนึ่งนะ เราก็ไปตามหาคนที่ชื่อโทมัสกันนะ ในโรงแรมนีว่านะคะ แล้วก็เริ่มเดินทางมา คือช่วงแรกของเรื่องอะ
And off I went, on nothing but a hunch.
แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่เชื่อ สัญชาตญาณของตัว
A call from a complete stranger.
เอง มีบางอย่างเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้
But I'd learned to trust my instincts, and there was something about this guy, his voice.
ฟังจาก เสียง คือไม่รู้จักเขาแต่มาเนี่ยนะ
Felt like I should know him.
รู้สึกควรรู้จักเขา
Either way,
ดูเหมือนเขาก็ รู้จักเราด้วย
he sure seemed to know me.
มันก็อยู่ที่ใจนะ ในความเชื่อถือเนาะ กลางป่าแบบนี้ เมื่อตอนที่เริ่มเรื่องนะคะ มีเด็กสาวที่ตายในเมืองนี้ปะ นางอยู่ที่นี่หรือเปล่า หรือจะเป็นผีอะไรอย่างเงี้ย โห ไว้สุดยอดเลยอะ ไม่รู้จักนะคะ แค่ได้ยินเสียงก็มาแล้วอะ แต่เราก็อยากจะรู้นะ ว่าทำไมเขาถึงรู้ได้ไงว่าเราแบบ เรียกว่าอะไร สามารถเห็นผีได้อะไรอย่างเงี้ย คือเสียงนี้น่าจะแหบนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมต้องขออภัยอย่างแรงเลย เพราะว่าแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะแหบไปยังไง พยายามแล้วนะคะ โหย นี่หรอ
The Niwa Workers Resort.
รีสอร์ท นี้ว่า
Right off the bat, I could feel there was something off about that place.
รู้สึกได้ว่ามีอะไรเกิด ขึ้นที่นี่ เฮ้ย คือหาทางเข้านะ แต่กลางป่าอย่างนี้มีโรงแรมด้วยเหรอ เออ
Anyone home?
มีใครอยู่ไหม
I guess not.
คิดว่าไม่นะ ดีความคิดไม่ดีเลยอ่ะ บอกเลย จดหมายโปสการ์ดของคนดูแลยินดีต้อนรับ อืม ไปได้ไหม ทำไมมันต้องกั้นด้วยอ่ะ
Front gate was locked up tight.
ประตูด้านหน้าล็อกอ่ะ
I needed to find another way in.
จำเป็นต้องหาทางอื่นเข้า นั่นน่ะสิ อันนี้เป็นป้ายเหรอ มันไม่บอกอะไรเลยอ่ะ ที่เราจะเข้าไปได้ปะ นี่ไง ตรงนี้หรือเปล่า โหยต้องขออภัยอย่างยิ่งนะคะ เสียงแหบจริงๆเลย
You want to keep me out, Niwa?
ต้องการให้ฉันอยู่ข้างนอกเหรอนี่วะ สุดยอด
You're gonna have to do better than that.
คุณต้องทำให้ดีกว่าทางเข้านี้อ่ะ
Not a whole lot of people knew about Niwa.
คนไม่ค่อย รู้จักนิววะเท่าไหร่
It used to be a government-owned vacation resort.
เคยเป็นสถานที่นักต่างอากาศของรัฐบาล
Until one day it just
จนกระทั่งวันหนึ่ง มันก็ยุบลง
stopped. And so an urban legend was born.
ดังนั้น ตำนานเมืองจึง เกิดขึ้น การสังหารหมู่ในนิวะ
The Niwa Massacre. The details were always fuzzy.
รายละเอียดไม่ชัดเจน คนงานเริ่มอาละวาด
Crazed workers, ancient curses, you know,
คำสาป โบราณ
the usual.
ก็ขึ้นชื่ออย่างที่เหลือ นี่ทางไปรีสอร์ทเหรอคะเนี่ย ใครจะเข้ามาเที่ยววิบอล มายังไงอะ เสียงหัวเราะด้วย โอ้ my god เอาบอลหาย ท่านผู้ชมต้องดูกับมีหน้านะ มันน่ากลัว คือเข้าใจเลยอะ ใครที่เห็นผีแบบ
Huh. Hello.
โอเคเราไปกันต่อเลย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรอะ แวบๆสีขาวได้มั้ย เอ้ย ไม่ขาวดิ สีแดงเป็นเห็ดหรือเปล่า น่าจะฟาร์มอะไรได้ตามทางเนี่ยเนาะ ดูเหมือนป้อมเก่าอะ
Looks like an old... Might be my way in.
บางทีมีทางเข้า เข้าได้เหรอ หุยนี่แสดงว่านานมากเลยนะเนี่ย
Something happened here.
มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ คือไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลยอะ เมรี่เอียนที่เธอมา เมรี่แอนนะ ไม่ใช่เอียน เอียนอะไรล่ะ เอียนเกมอะดิ ใช่ไหม ต้องขออภัยด้วยนะเสียง โอ้โห สุดยอด เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ย อีกแล้วนะคะ นี่คืออาการของ
The split would come and go.
การมาของการ แยกที่ไปมา
If a place had a story to tell, well, I guess I was there to listen.
สถานที่นี้มีเรื่องเล่าที่จะบอก
Dead. Like everything else in this place.
ตายคือสถานที่แห่งนี้ คือเรามาอยู่ในสองโลกนะคะ กดอีกสองช่องได้นะ ก็คือมีตัว X กับ A นะคะ เอาไปต่อกันเลย
The place felt old and soaked in misery.
สถานที่แห่ง นี้รู้สึกเก่าแก่ จมอยู่ในความทุกข์
Figures, I guess. A thousand years of history doesn't just happen.
เราเดาว่า นะ ประวัติศาสตร์พันปีไม่ได้เกิดขึ้น
It's paid for. But even in the deepest darkness,
แต่ถึงแม้ในความมืด ก็ยังเข้า ถึงได้
light can linger. Lonely,
เหงาเปราะบาง
fragile,
รอใครมากอด
waiting for someone to embrace it. As I absorbed the energy, I wondered who it was that left it behind.
ดูดซับพลังงาน เรา สงสัยมันคือใคร
A dying soldier whispering the name of his beloved?
ทหารที่กำลังจะตาย เรียกชื่อคนรักของเขา
Or maybe just glad to be done with this world.
หรือ อาจจะดีใจ ที่ได้จากโลกนี้ไป คือเราจะสังเกตเห็นนะ ว่าเราสามารถเอาพลังได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เราต้องกด A นะ โอ้ย
In any case, I figured I could use it.
ไม่ว่าไงอย่างน้อยเรา ก็ได้ใช้มัน
Energy's energy, right?
พลังงานของพลังงานใช่ไหม อู้
Oh, so
มันได้ผล
that worked.
ดีมาก เมรี่ แอน
Good for you, Marianne. These powers of mine,
พลังงานเหล่านี้ของเรา
as much of a pain in the ass as they were,
มันก็น่ารำคาญเหมือน กัน บางครั้งก็มีประโยชน์
they did come in handy sometimes.
อุ๊ย ไปต่อกันเลยค่ะ เราไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยนะ บอกตรงๆอ่ะ จำเด็กสาวช่วงตอนแรกได้ไหมคะ น่ากลัวอะ ทางตันหรือเปล่า อุ๊ย ทางไหนอ่ะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ my god
Ah, ah,
โอ้ my god
What the
นี่ มันอะไรกันเนี่ย
hell are you, Neva?
จาก สถานที่นี้อะ
The aura in that place. I've seen others like it,
เราเคยเจอสถานการณ์แบบน
but never this
ี้ แต่ยังไม่เคยรุนแรงขนาดนี้
intense. It was like a landfill of memories, emotions.
มันเหมือนความทรงจำมากมาย
None of them good.
และไม่มีสิ่งที่ดี คือเราต้องไปโลกวิญญาณนะคะ คงไม่มีใครรู้สึกดีอะ แต่ก็ต้อง คือต้องเป็นเราด้วยเหรอ ที่ต้องมารับรู้เรื่องนี้ คือต้องสามารถช่วยคนอื่นได้อะ หรือว่าจะตายอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ เจอรถนะ
Hey, old timer.
เวลาที่ นานตอน
Now, what's a fine machine like you doing in a place like this?
นี้เครื่องงาม คันนี้ มาทำอะไรตรงนี้
Doubling as a spare bedroom, apparently.
เห็นได้ชัดว่าห้องนอน ใช้ในทางผิด
Hope you don't mind if I, uh,
หวัง ว่าจะไม่รังเกียจถ้าฉันจะเปิดกระโปรงหน้ารถ
pop your trunk. Not much here.
ไม่มีอะไรเยอะเลย ไอ้นี่คงมีประโยชน์แน่
Although, this
นั่น อุ๊ย
Ow!
อุ๊ย
Shit!
ทำไมบีบแกอะ
What the hell?
บ้าจริงนี่มันอะไรอะ เออ คือถามว่าทำไมเมืองนี้ไม่มีแสงนะคะ พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยอะ คือนีน่าเดี๋ยวจะไม่ขออ่านนะคะ เพราะว่าเจ็บคอมากๆเลย เสียงหายนะ ตอนนี้ก็หายอยู่ เดี๋ยวเราไปหาทางเข้าเลยนะ โอ้ยนี่ไง ได้เลย ไขควงเมื่อกี้
So began the Great Dumpster Heist of nineteen ninety-nine.
มา เริ่ม และนี่คือเริ่มถังขยะเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้า คือเราต้องดันเพื่อหาทางเข้าทางหน้าต่างที่แตกนะคะ
I'm starting to get tired of your shit, Niva.
มันเริ่มจะประสาทแล้วนะนี่วะ
You
หวังว่ามันจะเห็นผลน่ะ
better be worth it.
เฮ้ยนั่นน่ะดิ นี่ไงคะ หน้าต่างข้างบนแตกค่ะ เราสามารถเข้าไปได้นะ คือเราคิดว่าทางเข้าแบบง่ายๆอ่ะ มันคงไม่ง่ายอย่างที่คิดอ่ะ ประเด็นคือเข้าไปแล้วออกไม่ได้เนี่ยสิ ถ้าเข้าแบบเนี้ย อืม สุดยอดไปเลยอ่ะ เข้าได้ไหมอ่ะ โห ก็สะอาดดีนะคะ เหมือนมีคนอยู่หรือเปล่า ที่โรงแรมเนี่ย ถึงมันจะเก่าก็เหอะนะ เอาตรงๆอ่ะ ทางเข้านี่สุดยอดเลยอ่ะ โห เข้าดีๆไม่เอาอะนะ ต้องปีนเข้าเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเจอรองเท้า นี่อะไรอ่ะ เสียงร้อง โอ้ my god เรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ยินป่ะผู้คนน่ะ
<sighs> So it's true.
จริงสิ
The Neva massacre.
ที่มีข่าวว่าสังหารหมู่
I need to find this Thomas guy and get the hell out of here.
เราต้องพยายามหาโทมัสให้เจอแล้วออกไปจากที่นี่ คือได้ยินเสียงเรียกว่าโรงแรมนี้ถูกสังหารหมู่นะคะ อุ้ยแค่ได้ยินก็น่ากลัวแล้ว
Hello?
มีใครอยู่ไหม
Anyone?
โทมัส
Thomas? You there?
คุณอยู่ไหน คือเราจะมาทำอะไรที่นี่อ่ะ หาทางเข้าก็ไม่ได้ด้วยนะ วิ เจออะไรอ่ะ ไฟฉายหรือเปล่า ใช่ ไฟฉายจริงๆด้วย แล้วทำไมเอามาทิ้งแบบนี้แสดงว่าต้องมีคนมาก่อนหน้าเรานะคะ <gasps> เสียงอะไรอ่ะ
Hello?
โอ้ my god
Thomas?
โอ้ my god เฮ้ยเสียงกระดิ่ง โอ้ my god เสียงกระดิ่งน่ากลัว
Easy, Marianne.
ใจเย็นแม รี่แอน
It's just a good old-fashioned haunted hotel.
มันแค่โรงแรมผีสิงที่ดูดีแบบ เก่าๆอะ
Calm your ass down and answer the bell.
สงบสติอารมณ์ แล้วก็ดูที่ระฆัง โอ้ my god อุ้ยน่ากลัว กดที่กระดิ่งดิ กดกดอุ้ยตกใจ เอ้าบอลมาได้ไง เฮ้ย มายังไงอะที่เราเจอกลางป่านะบอลเนี้ย โอ้ my god อุ้ยมาอีกแล้ว โอ้ my god แสดงว่านางเห็นผีนะคะ อยู่ๆก็มาอย่างนี้เลย
Hi there.
Oh, hi! <sighs> You startled me.
เธอทำให้ ฉันตกใจ
I did, didn't I?
ฉันไม่ ได้ ฉันไม่
You look real scared.
คุณดูตกใจจริงๆค่ะ
I- I'm Sadness.
หนูชื่อ Sadness ค่ะ Mary Ann Sadness
Marianne. Sadness. Is that your name?
นั่นชื่อเธอเหรอ ดูดีใจจังเลยนะ
I mean,
คือฉันหมายถึง
you seem pretty cheerful to me.
เหมือนดีใจที่ได้เจอ
Well, it's what I remember.
นั่นคือสิ่งที่หนูจำ
Um, my friends used to call me by a different name.
ได้เพื่อนหนูเคยเรียกชื่ออื่น
But
แต่ หนูจำมันไม่ได้คืออะไร
I don't remember what it was.
Your friends.
เพื่อนเธอเหรอ
Oh, yeah.
โอ้ ใช่
I used to have a lot of friends here.
มีเพื่อน เยอะที่นี่ แต่
But, but
ตอนนี้
they're all gone now.
เขาหายไปหมดแล้ว
Did something happen to them?
เกิดอะไรขึ้นกับ พวกเขา
Uh, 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 uh,
โอเคนะคะ เดี๋ยวนี้นะ ขอจบ part นี้ไปก่อน
I don't really want to talk about it.
เจอกัน part หน้า
That that's okay.
ต้องขอบคุณคนที่ติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
So,
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะ
do you live here?
เนาะเดี๋ยว เราก็ขอไปก่อนนะคะ
All by yourself?
เจอกัน part หน้า สวัสดีค่ะ